ฮัลโหล อ่าเลขาพิมพ์ คนที่จะมาสัมภาษณ์งานวันนี้ถึงหรือยัง อ๋อผมถึงหน้าบริษัทแล้วนะโอเคโอเคนี่ก็ใกล้ถึงเวลาละ
นี่คุณหลบไปหน่อยฉันต้องรีบไปสัมภาษณ์งาน
นี่ผมก็มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันนะ
เอาเหรอฉันน่ะจบโทต่างประเทศนะฉันว่าคุณน่ะกลับไปเถอะ
นี่ผมก็จบนอกเหมือนกันนะ ผมแนะนำคุณอ่ะรีบกลับไปก่อนดีกว่า
อุ้ย บริษัทก็ดูตั้งใหญ่โตทำไมทิ้งขยะเลี่ยนลาดเนี่ย เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
โห โห
มาเห็นพร้อมกันอ่ะคนละครึ่งนะ นะอ่ะ
ขอโทษนะคะ พวกคุณก็มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ดูจากการแต่งตัวของเธอแล้วเธอมาสมัครเป็นแม่บ้านใช่ไหม
นี่คงไม่มาแย่งตำแหน่งเรานะ
โทษทีครับทุกคนมาสมัครงานเหมือนกันใช่ไหมครับพอดีว่าปากกาของผมอะเสียครับผมขอยืมปากกาหน่อยได้ไหม
ปากกาคุณเสียก็ไปซื้อใหม่สิคะนับประสาอะไรจะให้คุณยืมล่ะ
เออของผมก็เสียเหมือนกัน
คุณคะ
ครับ
คุณเอาปากกาของฉันไปใช้ก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่คุณ เราต่างก็มาสัมภาษณ์งานกันนะถ้าเขาถูกเลือกขึ้นมาแล้วก็คุณอย่ามาเสียใจทีหลังเพราะปากกาด้ามเดียวแล้วกัน
เออ ทำไมเป็นคนดีไปได้
สวัสดีค่ะทุกคนพร้อมสัมภาษณ์งานกันหรือยังคะเดี๋ยวเชิญทุกคนมาทางนี้นะคะ
นี่หลบไปเกะกะอยู่ได้
คุณนั่นแหละ
เอาคุณทำไมยังไม่ไปล่ะ
คุณก็ยังไม่ไปเหมือนกันนี่คะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ ไปกันเถอะ
ฉันได้แน่นอนงานนี้
เดี๋ยวก็รู้ ส่วนเธอกลับไปได้แล้วไม่มีโอกาสหรอก
เดี๋ยวคุณนั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ยไอคนดี
ไม่เป็นไรครับคุณนั่งเลยครับเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้เอง ส่วนนี้ปากกาของคุณครับขอบคุณมากนะครับ
เขาไปนั่งที่บริหารทำไมอ่ะ
ผมเขาเป็น
เดี๋ยวผมขอเรซูเม่ของพวกคุณหน่อยครับ
เอ่อคุณเป็นผู้บริหารเลยครับ ผมต้องขอโทษกับพฤติกรรมเมื่อกี้ด้วยนะครับส่วนนี้เป็นใบสมัครของผมครับ เพิ่งเรียนจบมาจากเมืองนอกครับ
อันนี้ของฉันค่ะ ฉันก็จบนอกมาเหมือนกันนะคะ
จบจากต่างประเทศทั้งสองคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาคุณคุณไปไหนล่ะ
ฉันจบแค่มหาลัยธรรมดาคงไม่เหมาะกับบริษัทของคุณหรอกค่ะ
ไม่หรอกเอาเรซูเม่ของคุณมาให้ผม ใบจบของพวกคุณที่ได้มาวันนี้ มันไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้หรอกว่าพวกคุณอ่ะจะประสบความสำเร็จในชีวิต มันก็แค่หลักฐาน ว่าพวกคุณอ่ะได้ผลาญเงินพ่อแม่ไปมากน้อยเพียงใดบริษัทผมอ่ะเลือกคนที่มีคุณธรรมและมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสิ่งรอบกายต่างหาก ยินดีด้วยนะครับคุณนิชา คุณคือคนที่บริษัทของผมจะเลือกพรุ่งนี้มาทำงานได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ส่วนคนสองคนอ่ะ ออกไปได้แล้ว